นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะประธานสปช.ส่วนหน้าจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะที่ปรึกษาสปช.ส่วนหน้าจังหวัดเชียงราย ทั้งสองท่านนะคะลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าการช่วยเหลือฟื้นฟูพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยที่หมู่บ้านธนารักษ์กองทัพบกเชียงรายตำบลริมกกและชุมชนเกาะลอยอำเภอเมืองเชียงรายค่ะ โดยมีพันเอกไพโรจน์ยะวินชาญรองผบ.มทบ. 37 รายงานถึงความคืบหน้าในการฟื้นฟู สำหรับพื้นที่บริเวณนี้ถือเป็นอีกชุมชนหนึ่งที่อยู่ติดกับริมน้ำกกและได้รับผลกระทบอย่างหนักนะคะจากสถานการณ์อุทกภัยในช่วงที่ผ่านมา ขณะนี้กำลังพลจากมณฑลทหารบกที่ 37 ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายกำลังพลจิตอาสาตชด.และกำลังพลจากหน่วยงานที่เข้ามาร่วมสนับสนุนการฟื้นฟูเร่งขุดลอกพยายามจะเอาดินโคลนออกจากท่อล้างโคลนทำความสะอาดบริเวณสวนสาธารณะและบริเวณอื่นๆซึ่งได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากค่ะ ด้านพลตำรวจตรีมานพเสนากูลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายได้ขอรับการสนับสนุนเครื่องจักรเครื่องมือจากทางกระทรวงมหาดไทยเพื่อนำมาทำความสะอาดบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนให้แล้วเสร็จเป็นการเร่งด่วนพร้อมยืนยันว่าทางตำรวจเองนะคะก็จะไม่ถอนกำลังจนกว่าจะเคลียร์พื้นที่ช่วยเหลือเยียวยาฟื้นฟูพื้นที่จนแล้วเสร็จ ซึ่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกก็จะเร่งประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการต่อไปค่ะ